ในเรื่องของความรักนะฮะเราก็ต้องพูดถึงในเรื่องของ ความจริงใจ พูดถึงของสัจจะนะครับก็ ถ้าเรามีความจริงใจมีสัจจะต่อกันนะครับผมว่าการใช้ชีวิตร่วมกันนะฮะก็ จะไม่มีปัญหานะครับจะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่าง สันตินะครับแล้วก็สงบร่มเย็นนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็เป็นเรื่องของความ อดทนนะครับอดทนอดกลั้นนะครับเพราะว่า เราก็ เหมือนต่างครอบครัวกันมานะครับ นะครับฝ่ายเจ้าบ่าวก็ครอบครัวหนึ่งเจ้าสาวครอบครัวหนึ่งนะครับเรามาอยู่ด้วยกัน ซึ่งเดิมเราไม่ได้เป็นญาติกันด้วยนะครับแต่เรามาอยู่ด้วยกัน เรามารักกันนะครับก็จะต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับมีอะไรกระทบกระทั่งเล็กน้อยก็ต้อง คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship
ข้อสุดท้ายก็คือความเสียสละนะครับ ความเสียสละนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า คนเราถ้ามาอยู่ร่วมกันนะถ้าเราใช้ ความเป็นส่วนตัวมากเกินไปโดยไม่คำนึงถึงคนอื่นเนี่ยปัญหามันก็จะเกิดนะครับแต่ถ้าเรามีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับนะครับปัญหาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายลงไปได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มา ร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอให้ครอบครัวนะครับของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ สุขสงบร่มเย็นนะครับแล้วขอให้ความรัก ยั่งยืนนานดังกับต้นไม้ที่แผ่กระจายกว้างใหญ่ไพศาลนะครับให้ความรักเจริญงอกงามนะครับแล้วก็ ประสบสุขความสมหวังทุกประการนะครับสิ่งใดก็ขอให้ ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ
But now I found you. Won't you follow me, my dear? I've got plans for you.
ในวันนี้นะคะทางฝ่ายของเจ้าสาวนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณบุญสมและคุณวรภาเสี่ยงฉินนะคะท่านก็จะเป็นท่านเฒ่าแก่รับขันหมากให้นะคะ
มาทำอะไรกันจ๊ะ อ๋อขอลูกสาวบ้านนี้นะจ๊ะ
สาวครับ
อ๋อขอลูกสาวบ้านนี้นะจ๊ะ ชื่อ ชื่อจ๋า อ๋อชื่อจ๋า ถูกต้องจ้ะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ค่ะอ่ะ
And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for
สามไปหนึ่งสองสามโอเค เพื่อนช่วยกันใบ้สักนิดไหมคะ
ขอสองซองคนละสองซองให้ผ่านเลยค่ะ
โอ้โหเงินมาแล้วเรื่องจบ
ภาษาไทยครับ
ตะโกนบอกรัก
รักจ๋าจังเลย
เออโอเค
บองสลันโอนครับ
เน่ ใกล้บ้านใกล้
กล่าวคำปฏิญาณที่มีต่อเจ้าสาวสามข้อ
จ๋าเป็นอย่างดีครับ จะซื่อสัตย์ แล้วก็จงภักดีต่อเขา <laughs> น้องจ๋าครับ พี่ต่อมาแล้วนะครับ มารับถึงที่แล้วครับ
ก็วันนี้ผมก็ได้พาลูกชายเนาะแล้วก็พร้อมสินสอดเงินทองนะครับ ก็จะมาขอสู่ขอลูกสาวของพ่อ นี่ก็อยากจะถามความเห็นของคุณพ่อว่า ถ้าผมมาลูกชายมาขอแล้วพ่อยินดี ที่จะรับเขาเป็น ลูกเขยของพ่อหรือไม่ครับ
โอ้โห ขอมาแบบหวานๆคุณพ่อคะ
อ่า โอเคครับ
ยกให้เลยเหรอคะพ่อ
ยกให้เลย
โอ้โหนี่
โอเค
Lost for words,
เออโอ้โหเสียงปรบมือให้พ่อหน่อยจ้า ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงของพิธีมั่นหมายสวมแหวนนะคะ เจ้าบ่าวตื่นเต้นไม่กล้ามองตาเจ้าสาวเลยนะคะเพราะว่าดวงตานี้ละลายหัวใจเหลือเกินค่ะ
Won't you follow me,
โอเคค่ะ
I've got plans for you up there, oh yeah. So there's one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด แล้วก็ผู้ที่อยู่ในจังหวัดนะคะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ที่ขาดเลยไม่ได้ก็คือพ่อกับแม่ทั้งฝั่งเจ้าสาว แล้วก็ฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
To the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And
ก็ขอให้คำสัญญาว่าจะรักน้องจ๋าตลอดไปเหมือนวันแรกที่แต่งงานวันนี้ ตลอดจนแบบเราแก่เฒ่าไปด้วยกัน
rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
ก็จะรักพี่ต่อนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับพี่ต่อคนเดียวนะคะ แล้วก็ขอให้รักของเราอยู่นานๆนะคะ